รถเข้าใหม่นะคะ เป็น isuzu D-Max Cab Carry Boy แบบนี้นะคะ รถปี ยี่สิบ ใครที่หาอยู่เข้ามาแล้วนะคะพี่ขา รถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลหรือว่า อาร์ ดี ดี Car Center นั่นเอง พี่เช็คประวัติได้เลยไมล์แท้ แล้วก็ซื้อสดไม่มี แวต ด้วย มาที่นี่คุ้มเออคุ้มจริงๆนะคะ แล้วก็ครบจบในที่เดียวได้เลย ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกุ๊บกิ๊บพาเป Car ไว้ด้วยนะคะ ช่องนี้ พี่หารุ่นไหนก็มีครบจบในที่เดียวได้เลยนะคะนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากด้านนี้เลยนะคะ เป็นรถเข้าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะพี่ขา isuzu D-Max Cab นะคะพี่ขาเป็นกระบะแคปแบบนี้นะคะนะมีหลังคาแคลิบอยให้แบบนี้เลยรถปี ยี่สิบ นะคะ
ตามหาเยอะมาก
ใช่คนตามหาเยอะมากๆนะ ก่อนส่งมอบเราทางสปาลอกสติกเกอร์ออกให้ทั้งหมดเลยนะคะ
ข้างในดูดิว่าเป็นแบบไหนบ้าง
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในกันนะคะ เป็น smart cab นะคะพี่ขาเป็น smart cab แบบนี้เลย
ราคายังไม่มีนะ
นะคะ นะราคายังไม่มีนะคะ
รถเพิ่งเข้ารอตรวจสอบ
รถเพิ่งเข้าเลยเป็น smart cab แบบนี้นะคะ ใครที่หาอยู่พี่รีบติดต่อกิฟมาได้เลย
แต่ภายในดีมาก
อ่ะ เป็นเกียร์เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาหกเกียร์แล้วหนึ่งจุดเก้า
นะคะเกียร์ธรรมดาหก เกียร์เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะพี่ขาโอ้โห
ใช้แครี่บอยนะ
เบาะยังแบบว่าอันนี้อยู่เลยเนาะใช่ยังสวยอยู่เลยนะคะ
บอกยังสวยอยู่เลย เลขไมล์ประมาณนี้นะสองแสน
นะ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสน ต้นๆนะคะพี่ขา
แสนปลายปลาย
มีแสนปลายๆถึงแสนสองแสนต้นๆเนาะ
กลุ่มนี้แบบนี้
กลุ่มนี้รถใช้ได้ทุกคัน
แต่รถสวย
รถสวยทุกคันค่ะพี่นะคะนะเป็นหลังคาแคลิบอยให้แบบนี้เลยรถปี ยี่สิบ นะคะพี่ขาเป็นรถปี ยี่สิบ ราคายังไม่มาเนี่ยบางคนจะบอกว่าทำไมไม่บอกราคาไม่บอกราคานะคะอ่าคือกิฟจะบอกว่าพอรถเข้ามากิฟจะอัปเดตรถให้พี่ได้เห็นกันก่อนเลยแล้วพอราคามาพี่ถูกใจคันไหนกิฟล็อกให้คันนั้น แต่ถ้า ถ้าสมมุติว่ารถเข้ามาใหม่แล้วแล้วกิฟยังไม่ได้อัปเดตให้อย่างเงี้ยคือพี่ก็จะไม่เห็นกันถูกต้องไหม <laughs> นะคะพี่ก็จะยังไม่เห็นกันเพราะฉะนั้นกิฟจะมาอัปเดตรถก่อนที่ราคาจะมาให้พี่ๆได้ดูก่อนเสมอ
กิฟก็เป็นลูกจ้างกิฟไม่ใช่เจ้าของบริษัทนะคะ
นะคะ นะคะเพราะว่าคือ เดี๋ยวคือมันต้องอัปเดตก่อนมันต้องอัปเดตก่อนนะคะเพราะถ้าไม่งั้นน่ะพี่จะไม่ทันแน่นอนถ้าอัปเดตตอนราคามาคือไม่ทันแน่นอน
ประเมินให้คร่าวๆได้
เพราะตอนราคามาคือเขาจะส่งจองกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ
ที่นี่ขายดี
<laughs> ที่นี่จะเป็นแบบนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นกิฟจะอัปเดตรถให้พี่ๆได้ดูก่อนราคามาเสมอนะคะพี่ขานะเข้าใจตรงกันเนาะ
แต่ถ้าคันไหนมาแล้วก็พูดได้เลย
พี่ขาแต่คันไหนมาแล้วกิฟก็จะบอกราคาอีกทีแต่คันไหนราคายังไม่มีกิฟก็มาอัปเดตกันว่ามีรถรุ่นนี้เข้ามาแบบนี้นะคะพี่ขาใครที่หาอยู่ก็ติดต่อกิฟมาได้เลยแล้วถูกใจคันไหนพี่เลือกทะเบียนไว้นะคะถูกใจคันไหนแล้วพอราคามากิฟได้ทำการล็อก ลดให้พี่อีกรอบนะคะพี่พี่ขาเพราะฉะนั้น คือเข้าใจตรงกันเนาะว่า process ของเราเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันจะมีบางท่านอ่ะบอกว่าทำไมไม่บอกราคาไม่บอกราคาเออของกิฟเป็นแบบนี้ค่ะพี่กิฟอัปเดตรถให้ก่อนเสมอก่อนราคามาเพราะฉะนั้นพี่จะไม่ทันเพราะราคามาแบบว่าลูกค้ามาดูก่อนราคามาอย่างเงี้ยเลือกทะเบียนนี้ไว้พอราคามากิฟบล็อกให้ได้เลยแบบนี้นะคะพี่ขานะเป็นแบบนี้นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นะ process ของกิฟเป็นแบบนี้คือถ้าอยากให้ทันรถคันที่พี่ถูกใจอ่ะโอเคคันนั้นได้เลยนะคะเป็นแบบนี้นะคะพี่ขากิฟอัปเดตรถให้ ตลอดนะคะอัปเดตรถให้ตลอดเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นรถเข้าใหม่เป็น isuzu D-Max นะคะพี่พี่ขา isuzu D-Max ปี ยี่สิบ นะคะเป็น Smart Cab ให้แบบนี้เลยใครที่หาอยู่นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แบบนี้เลยนะคะเป็น Smart Cab แบบนี้มีหลังคา Carryboy ให้เรียบร้อยแล้วนะคะรถเข้ามาแล้วนะคะพี่ขา
เปิดดูเครื่องเลย
อืม
คันกลางเลยไก่
ล็อกหมดแล้วอะ ก่อนส่งมอบกิฟทำสปาให้ทั้งหมดนะคะทั้งภายนอกภายใน ทั้งภายนอกภายในแล้วก็ ลอกสติกเกอร์ออกให้ทั้งหมดนะคะพี่ๆขานะคะอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะเป็นเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แบบนี้นะคะพี่ขานะเดี๋ยวหาก่อน <laughs> หาไม่ค่อยเจอเลยอันเนี้ย <laughs> เอ่อ อ่ะ
เครื่องแห้งอยู่เลยเนี่ย
อ่ะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แบบนี้เลยนะคะนะใครที่หา Smart Cab isuzu D-Max แบบนี้นะคะเข้ามาแล้วนะคะพี่พี่ขาเข้ามาแล้วติดต่อกิมมาได้เลยนะคะติดต่อกิมมาได้เลยนะคะอยากเข้ามาดูรถก็ติดต่อกิมมาได้เลยนะคะกิมมีสองที่นะคะที่โกดังบางนาแล้วก็โกดังเทพารักษ์นะคะวันนี้อัปเดตรถให้ที่โกดังเทพารักษ์ค่ะพี่พี่ขานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องกุบกิบพาเปไว้ด้วยแล้วพี่จะได้รถดีๆไปใช้กันนะคะอ่ะอันนี้โซนนี้นะคันนี้เตรียมส่งแล้วถ้าเตรียมส่งมอบสภาพจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆขาเนี่ยค่ะเราทำสปาภายนอกภายในแบบนี้ใช่คือกิฟจะบอกว่าทุกคลิปอะเราจะให้เห็นสภาพเรียวๆกันก่อนเพราะว่ารถกิฟอะมีเยอะมากๆนะคะ
สวยเลยอ่ะ
ใช่มีเยอะมากๆแล้วพอแบบว่าอ่า ลูกค้าซื้อคันนี้ไปแล้วอย่างเงี้ยจองคันนี้แล้วเตรียมส่งมอบแล้วสภาพก็จะเป็นแบบนี้
เนี่ยสวยเลย
นะคะ
เก็บงานปึ๊บอะไรปึ๊บ
นะเตรียมส่งมอบเป็นแบบนี้นะคะภายในห้องเครื่องทำสปาให้ทั้งหมดนะคะพี่ๆขานะคะนะแต่แต่แต่แบบว่า
สวยเลย
ที่ที่ทุกคลิปอะเราจะให้เห็นสภาพแบบเรียวๆกันหมด
อันนี้เตรียมส่งแล้วนะสองคันเนี่ย
เรียวทั้งหมดเลยใช่ค่ะอันนี้เราเตรียมส่งแล้ว
ราคาแสนกว่าบาทเอง
อ่าราคาแสนกว่าบาทนะคะนะเตรียมส่งแล้วนะคะสำหรับตู้ทึบคันนี้นะคะพี่ขานะมีทุกรุ่นให้เลือกมาที่นี่
บอกว่ารถเก่ารถเก่าพอทำเสร็จแล้วจะเสียดายนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่มาเห็นกันนะจะเป็นสภาพแบบเก่าเลยแบบนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะเราให้เห็นสภาพเรียวๆกันก่อนแต่พอส่งมอบเราทำสปาให้ทั้งหมด
ครับ ครับก็จะได้แบบนี้เลย
นะคะ ใช่จะได้แบบนี้ไปเลย
สวยเลยอ่ะ
ลอกสติกเกอร์ออกให้ทั้งหมดนะคะพี่ๆขา
เก็บทรงเก็บสีเขาสวยมาก
นะคะ ใช่ค่ะก็ คือรถของเราจะเป็นแบบนี้นะพี่รถหมดสัญญาเช่าจะให้เห็นสภาพเร็วๆกันก่อนเนาะบางคนเหมือนแบบว่า คือข้างนอกกับที่เรามันจะไม่เหมือนกัน เนาะข้างนอกเขาจะทำแบบว่าจอดหน้าหน้าร้านอะไรแบบอันนี้เลย
อย่างคันนี้ซื้ออย่าง อย่างคันนี้ซื้ออย่าง
อันนี้ซื้อแล้วอันนี้ซื้อแล้วนะคะ
เห็นไหมก็จะทำแบบนี้
นะ
หรือตรงหรือเบาะไอ้บอกเลย
เนี่ย ทำสปาก็จะเป็นแบบนี้เลย
แล้วก็หรือเบาะเนี่ย
หรือเบาะอะไรแบบนี้เลยนะคะนะใครคืออยากให้เข้ามาดูรถกันก่อนอยากให้เห็นกันก่อนเนี่ยแต่แต่พี่ดูแบบนี้มันสภาพเรียวมากๆนะคะแต่เราทำแล้วอะ ทำสปาแล้วมันน่าใช้มากๆเลยนะ เพราะว่าบางคนเห็นแต่ข้างนอกยังไม่ได้มาเจอที่เราเพราะข้างนอกอะมันไม่เหมือนที่เราอยู่แล้วเนาะ เพราะของเราอะมันรถมันเยอะมากๆแล้วเราขายทีอะขายแบบ
ล็อต
เออขายเป็นล็อตด้วยนะคะขายเป็นล็อตด้วย นะคะก็อยากให้มาที่นี่นะคุ้มจริงๆนะคะราคาคุ้มแน่นอนนะคะหา
อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วใครจะมาดูรถอย่าลืม
ฝากฝากไว้ด้วยใครมาดูรถก็ติดต่อกิ๊บมาได้เลย
ได้
ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม เก้า สี่ เก้า สาม สอง หารถให้ทีมงานใช้หารถเข้าบริษัท
จ้ะ
มาที่นี่ได้เลยมีทุกรุ่นให้เลือกคุ้มแน่นอน
จบแน่นอน เอาไปใช้ยาวๆแน่นอน
ใช่เอาไปใช้ยาวๆครบจบในที่เดียวมาที่นี่ได้เลยด้านล่างมาได้เลยนะพี่อยากเข้ามาดูรถกิ๊บแชร์
โอเค จ้ะ
location ให้
จ้ะ
ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม เก้า สี่ เก้า สาม สอง รถหมดสัญญาเช่าพี่เช็คประวัติได้เลยไมล์แท้แล้วก็ซื้อสดไม่มี แวต อยากให้พี่ได้รถดีๆไปใช้กัน
มา
ติดต่อกุ๊บกิ๊บพาเปมาได้เลยวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ